สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนๆ นะครับ เพิ่งมาถึงแล้วก็นะครับ มีเรื่องเว้าทันทีกันเลยทีเดียวนะครับ บอสโจลงรถมานะครับ ลาวก็ได้ไลฟ์นะครับ ไลฟ์พูดถึงนะครับ เรื่องราวต่างๆ นะครับ ถ้าไหวนะครับ ถ้าบ่สะลึมสะลือก็สิมาเว้าต่อกันอยู่นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เอาเว้าเรื่องคลิปนี้ก่อนเนาะนะครับ ก็ให้มันจบไป ผมว่าจะเอาเป็นนะครับ สุดท้ายละนะครับ เป็นคลิปสุดท้ายของเรื่องนี้ ถ้ามันไม่มีอะไรอีกนะครับ เพราะว่าบอสโจลาวได้บอกเองนะครับ ผมกะมีโอกาสนะครับ ได้บันทึกนะครับ วิดีโอนะครับ ในช่วงที่ลาวเว้านั่นแหละนะครับ เกี่ยวกับนะครับ การนะครับ ไม่ได้ไปต่อของศิลปินอาทิเช่นนะครับ สำคัญสำคัญหลักๆ ที่เป็นประเด็นติดตามกันทุกคนก็สำคัญหมดแหละครับ แต่ว่านะครับที่หลักๆ กันนี่ก็คือ บ่ว่าจะเป็นบอสโจลาวเว้าแค่ส่ำใดกะส่ำนั้นเด้อพี่น้องนะครับ มีไดมอนด์เนาะนะครับ แล้วกะละนะครับ ละน้อยอย่างเงี้ยนะครับ ลาวก็ได้เว้า แล้วกะผล แล้วกะสิ่งที่นะครับ ทำลงไปเนี่ยนะครับ มันบ่แม่นอำนาจการตัดสินใจแค่บอสโจนะครับ คือผมก็เว้ามาตลอดนะครับ แต่กะมันก็สิมีคนบ่ฟังดอก ถือธงมาเลยว่าข่อยสิด่าบอสโจ ข่อยก็ด่าจั่งซี้นะครับ ข่อยบ่สน บอสโจสิว่าไง ข่อยบ่สนนะครับ คันบอสโจลาวบ่อันนั้นศิลปินข่อย บ่ดีกับศิลปินข่อย หรือว่าบ่ถูกต้องกับใจข่อยเนี่ย ข่อยสิด่าลาวอย่างเดียวนะครับ ทั้งๆ ที่ไม่รู้ว่านะครับ เบื้องลึกเบื้องหลังมันคืออะไร แล้วการตัดสินใจทุกๆ อย่างนะครับ ตัดสินใจเป็นทีม เป็นคณะผู้บริหารนะครับ ขนาดมื้อนี้ผมโพสต์รูปบอสโจ โพสต์บอสโจฟ้อน ยังไปคอมเมนต์ว่าบอสโจลาวก็เฮ็ดซุอย่างล่ะ ผู้บริหารเพิ่น ช่วงนี้ก็แฮ่งปลดพระเอก มันบ่แม่นการปลดครับ ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่การปลด ก็คือเขาจบฤดูกาลทุกคนนะครับ ที่ไม่ได้ไปต่อนะครับ เรื่องสัญญาอย่างต่างๆ นะครับ บอสโจก็เลยบอกชัดในคลิปนี้แหละครับ ว่าอะไรยังไงนะครับ แล้วใครประพฤติยังไงนะครับ ครูเพิ่นเบิ่งอยู่ตลอดนะครับ แม่นบ่ล่ะ เว้าตลอด ถ้าคนไม่ฟังก็ไม่เป็นไร ปล่อยเข้าไปนะครับ ปล่อยเข้าไป แล้วก็ลาวบอกว่า ขอให้มันจบว่าบ่แม่นไปด่ากันไปสาดกันไปสาดกันมา เอ้า ตอนมาใหม่ๆ บอสโจลาวคือดีหลายแท้ กับศิลปินที่เขาเป็น FC อุ้ย บอสโจเท่ บอสโจเหลี่ยมยาบๆ พอบอสโจเฮ็ดบ่ถืกใจเจ้าของ ด่าบอสโจนะครับ ผมกะ เป็นห่วงอยู่ <laughs> นะครับ เป็นห่วงเราล่ะแล้วผมว่าอย่าไปซีเรียสหลายบอสปล่อยเขาเจ้าไปเพราะว่ามันกะแน่นอนล่ะคนฮักเฮา101นะครับมีคนซังเฮาห้าคนกะซ่างเพิ่นเฮาอยู่กับคน101จนเราได้รวบรวมพลังนะครับว่าเฮ้ย นะครับพี่น้องแฟนๆนะครับผมขอกำลังใจแน่ผู้ใดกำลังใจ ให้ผมให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเดินหน้าต่อไปนี่กด2มานะครับพี่น้องกดมาเต็มนะครับฉะนั้นคลิปนี้ครับไผเป็นกำลังใจนะครับให้บอสโจนะครับพิมพ์2มาหรือพิมพ์เข้ามากำลังใจมาก็ได้นะครับโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับคลิปที่เล่าได้นะครับเว้านะครับเกี่ยวกับ ไดมอนด์นะครับเนาะนะครับตามนั้นแหละพี่น้องครับไม่แน่ด้วย อาจจะได้ไปวงสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือไม่ ไปฟังคลิปครับ
ปกติแล้วนี่เกิดอะไรขึ้น บางครั้งนี่ผมยังจะไม่พูดเพราะว่าพูดไปบางครั้งเหมือนว่าต้องมาแถลงต้องมาแถลงหนุ่มโจเมื่อวานนี้บางก่อนต้องมาแถลงถ้าทีมผู้บริหารออกมาแถลงอ่ะศิลปินสิอยู่ยาก มันจะเป็นอีกมุมหนึ่งเข้าใจว่า ไม่ต้องไปว่าให้กันเดี๋ยวจะว่ากันไปว่าให้กันมากว่าไม่ประโยชน์บางครั้งออกไปนะศิลปินบางครั้งทุกคนว่าตัวเองดีหมดนั่นแหละทุกคนปกป้องหรือพูดให้ตัวเองดูดีทุกคนอย่างนั้นอย่างนี้สรุปแล้วให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายกันดีกว่าเถอะ บ่ต้องว่าให้กันดอกถ้าเป็นผมถ้าวงเพิ่นบ่ให้ถ้าเป็นผมไปทำงานอยู่ตรงนี้เอาถ้าวงเพิ่นเราแสดงว่าเฮาก็ต้องหรือมีจุดบกพร่องละแม่นบ่ล่ะเพิ่นจะตั้งในตัดสินกันแล้วการตัดสินครั้งนี้แล้วหนุ่มโจก็บ่ได้ตัดสินพร้อมแล้วก็หนุ่มโจก็บ่ได้โกรธเจ้าของวงก็ไม่ได้เข้าใจอยู่ว่าตรงไม่ได้มีอะไรแต่ว่าทีมผู้บริหารแล้วเขาจับตามาเป็นปีแล้ว ไม่ใช่อยู่เฉยเขาจะมาฟาดบางคนจะบอกว่าปลดกลางอากาศถึงกดอากาศจะได้มันจบฤดูกาลแล้ว เขาดูกันทำงานเขาเตือนกันการทำงานเขาดูกันทำงานมาเป็นปี เป็นว่าล่ะ เขาทำงานกันมาเป็นเขาดูกันทำงานมาเป็นปีแล้วทำไมเขาจะไม่รู้แล้วอยู่เฉยเขาจะบอกว่าคนนี้ไม่ให้ไปนะคนนี้อันนี้เขาประคับประคองกันมาจนจบฤดูกาลแล้ว แล้วในส่วนเรื่องสัญญาอะไรยังไงส่วนมากที่ลงมันไม่ได้มีสัญญาหรอก นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันอย่างศิลปินที่มันก็ไม่ได้ทะเลาะกันนี่ครับแต่ว่าน้องๆคือแค่กับประมาณว่า แบบ ไม่รู้อะนะครับอย่างไดมอนด์ฤทธิไกรเอาหลานไส้เนี่ยไม่ได้มีอะไรนะครับ ไดมอนด์เผลอๆอนาคตเอาตรงๆไปอาจจะไปอยู่วงสองก็ได้อันนี้พูดกันตรงๆอนาคตอาจจะไปอยู่วงสองก็ได้เพราะว่าหลานเคยบอกไว้นะครับแล้วก็บ่แมนว่าไดมอนด์ถึงขนาดไม่อันนั้นอันนี้มันบ่ได้เลวร้ายนะครับแต่ว่าคือแค่จบฤดูกาลไหมมันเป็นการจบฤดูกาล จบฤดูกาลแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ย นะครับไดมอนด์มีสัญญาเหลือ2 ปีแล้วก่อนหน้านี้นี่อาตองนี่ถือว่าเป็นผู้จัดการ พี่ไหมนี่นะครับเราก็คุยกันตอนนั้นคือตอนนั้นน่ะไดมอนด์ก็อยากได้อยาก คือถือว่าอยากเหมือนแบบ ไปงานรับเชิญกับพ่อ นะครับ แล้วก็เลยว่าอ่ะจะสัญญาอีกปีนึงซะสัญญาอีกปีนึง ก็ค่อยว่ากันสัญญานั้นเป็นโมฆะกระสุนว่าบ่มีสัญญาก็บืนกันจบฤดูกาลเท่ากับก็ไม่มีสัญญา นะครับ แต่ว่าสิ่งมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาบ่อยากบอกหลายก็ถือว่าจบฤดูกาลแล้วทีมงาน ก็ให้มันจบนะครับในส่วนละน้อยก็ให้มันจบไปผู้ใดอีกอภิวัตต้นน้ำบอกผู้ใดอีกให้มันจบไปเด้อพี่น้องครับแล้วกับจะไปว่าให้กันต่อแล้วกับ FC ใครถ้าชอบศิลปินคุณก็ต้องไปเชียร์กันต่อ บ่แม่นสิมาด่ากันเอาเป็นเอาตายแล้วก็มาด่าข่อยทั้งๆสิข่อยก็จะบอกว่าข่อยเป็นคนตัดข่อยบ่เป็นคนตัดสิน ข่อยมอบให้ผู้ไอ้บริหารเป็นคนตัดสิน หนุ่มโจฉลาดมากหนุ่มโจฉลาดมากหนุ่มโจไม่แมนพะนะสู้หนึ่งว่าหนุ่มโจไม่แมน หนุ่มโจไม่แมนหนุ่มโจเป็นคนตัดสินเองตัวเองเป็นถึงหัวหน้าวงผู้บริหารใหญ่โอ้โห ถามเลยครับถ้าผมไม่ให้ทีมผู้บริหารตัดสินแล้วทีมผู้บริหารเขาจะมีความหมายอย่างไรแล้วเอาตรงๆคือ เฮาให้เขานี่ดูแลมาตั้งแต่นี้พวกบ่แม่นแค่ มือประกาศเด้ครับเพราะว่าหลังๆมานี่ เกือบครึ่งปีมานี้นี่ผมจะอยู่แค่ถึงผมร้องเพลงแล้วผมก็สิเบิ้งอันนั้นอันนี้เป็นหูเป็นตาจังไงแล้วผมไปพักผ่อนแล้วหลังจากนั้นจะเป็นทีมผู้บริหารหมดก่อนเข้างานแล้วมีอะไรทีมผู้บริหารก็สั่งไปในกลุ่ม นะครับเห็นว่าสันล่ำเลืองจำป่าซี่ต้นเคยเห็นผมโพสเคยเห็นพี่ยงยุทธโพสเคยเห็นไหมจำป่าซี่ต้นลังเทือเหลืออยู่ต้นเดียวเห็นป่ะ การทำงานบางครั้งคนลาอย่างนั้นลาอย่างนี้ บางคนก็เรื่องมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องน้ำเมาอย่างเดียวมันมีหลายเรื่อง ฉะนั้นแล้วก็ บ่ต้องอยากอธิบายให้ฟังบ่ต้องมาขอคำชี้แจงว่าให้ต้องมาแถลงอย่างนั้นอย่างนี้หรอกถ้าแถลงแล้วศิลปินที่มู่เจ้าสั่งให้วงที่มู่เจ้าสั่งให้ที่ผู้บริหารเขานี่ มันสิเป็นการแบ็คลีดกันหรือว่าขันสันมันสิยากมันสิ ฟาดกันไปฟาดกันมาทีมผู้บริหารเขาก็มีเหตุผลของเขานะครับ ฉะนั้นจบนะครับเรื่องนี้